สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินขอพาเพื่อนๆไปชมต้นไม้ในสวรรค์กันค่ะ บนสวรรค์นั้นมีต้นไม้ที่เรียกกันว่าปัญจพฤกษ์ คือต้นไม้ห้าชนิดที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรม คือต้นกัลปพฤกษ์ ปาริชาต มณฑารพ หริจันทร์ แล้วก็สันตาล แอดมินขอกล่าวถึงสามต้นแรกนะคะ เพราะว่าหริจันทร์แล้วก็สันตาลนั้นก็คือต้นกัลปพฤกษ์ชนิดหนึ่งค่ะ เริ่มจากต้นแรกคือต้นกัลปพฤกษ์ ด้วยเรื่องราวอันเป็นมงคลของต้นไม้สารพัดนึกที่ชื่อว่าต้นกัลปพฤกษ์ที่อยู่ในแดนสวรรค์ เปรียบเหมือนแก้วสารพัดนึก หากปรารถนาสิ่งใด จะไปขอเอาจากต้นไม้นี้ เหล่าเทพยดานางฟ้าในสวรรค์ เมื่ออยากได้อะไร ก็ไปสอยเอาจากต้นไม้ ก็เลยเกิดการจำลองต้นกัลปพฤกษ์ที่เรียกว่าต้นสอยดาว ในงานรื่นเริงต่างๆ เพื่อให้ดูเหมือนดังว่า จะได้รับของตามที่ปรารถนา แบบเดียวกับเหล่าเทพยดาบนสวงสวรรค์นั่นเอง ในภาพสลักโบราณตามศาสนสถาน ภาพของต้นกัลปพฤกษ์มีความหมายถึงมงคล เพื่อการอำนวยพรให้แก่สาธุชนที่มาสักการะบูชาทำบุญถวายทาน ให้เห็นภาพของความสุขและสมปรารถนา หากได้กระทำบุญจนได้ขึ้นไปสู่สวรรค์ อีกทั้งต้นกัลปพฤกษ์ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ มีโชคมีชัย โดยเชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นกัลปพฤกษ์เอาไว้เป็นต้นไม้ประจำบ้าน โดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นสิริมงคล ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต พบแต่ความสุขสมหวังทุกประการ หากผู้ปลูกเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และเป็นผู้ประกอบคุณงามความดีด้วย ก็จะยิ่งเป็นสิริมงคลมากขึ้นไปอีกค่ะ ต้นที่สองของดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ก็คือต้นปาริชาตค่ะ หรือต้นปาริฉัตร ในวรรณกรรมฮินดูกล่าวว่าเกิดขึ้นจากการกวนเกษียรสมุทรเช่นเดียวกับต้นกัลปพฤกษ์ และพระอินทร์ได้นำต้นปาริชาตนี้ไปปลูกไว้ที่นันทอุทยานสวนของท่านเอง จนกลายเป็นต้นไม้ประจำสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ยามที่ดอกปาริชาตบานจะมีเหล่าเทพบุตรเทพธิดามาเล่นสนุกสนานใต้ต้นปาริชาตนี้เป็นจำนวนมาก และกลิ่นของดอกปาริชาตที่โชยโรยรินจะช่วยทำให้เทพบุตรเทพธิดาระลึกชาติได้อย่างน่าอัศจรรย์ เดิมต้นปาริชาตนั้นพวกอสูรเคยได้ไปเป็นเจ้าของ แต่ถูกเหล่าเทพเจ้าแย่งชิงไป เล่ากันว่าทั้งต้นปาริชาตและกัลปพฤกษ์นั้น เป็นต้นไม้แห่งความสมปรารถนา ทั้งเทพเจ้าและอสูรยักษา ต่างก็อยากจะได้ครอบครองเอาไปไว้ในดินแดนของตน จึงเกิดเรื่องราวการลักขโมยและก็แย่งชิงกันอยู่เสมอ ต้นปาริชาตนี้พอตกมาอยู่ในโลกมนุษย์ มีอีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือต้นทองหลางค่ะ ต้นที่สามคือต้นดอกมณฑารพ มณฑาทิพย์ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าดอกมณฑา เป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมในคติความเชื่อของฝ่ายพุทธศาสนา เป็นดอกไม้ทิพย์ที่ไม่มีในโลกมนุษย์ ดอกมีขนาดใหญ่มากจนสามารถนำมาทำเป็นร่มกันแดด กลิ่นหอมมากกว่าดอกไม้ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นดอกไม้ทิพย์ลงมาจากสวรรค์สู่โลกมนุษย์เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ในช่วงเวลาสำคัญตามพุทธประวัติเช่น ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา เสด็จลงจากดาวดึงส์ โดยเฉพาะวันมหาปรินิพพาน ซึ่งเหล่าเทพเทวดาจะโปรยปลายดอกมณฑารพตกลงมาจากดาวดึงส์เพื่อสักการะพระบรมศพของพระพุทธองค์ คนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นมณฑาเอาไว้ประจำบ้าน จะทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะดอกมณฑาเป็นดอกไม้ทิพย์ที่อยู่บนสวรรค์ เมื่อดอกมณฑาบานนั้น จะมีสีเหลืองนวล มีกลิ่นหอมอบอวลชวนหลงไหล โบราณถือว่าเป็นดอกไม้มงคล นิยมนำมาบูชาพระ ลอยในน้ำ ทำน้ำปรุง ทำน้ำมันหอม และยังมีการนำไปใช้ในทางไสยศาสตร์ทางด้านเสน่ห์เมตตาด้วย หากจะปลูกต้นมณฑาให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัย ควรปลูกต้นมณฑาเอาไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และควรปลูกในวันพุธ เพราะโบราณเชื่อว่าการปลูกไม้เพื่อเอาคุณประโยชน์ทางดอกให้ปลูกในวันพุธ ถ้าจะให้เป็นมงคลมากยิ่งขึ้น ผู้ปลูกควรเป็นผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี เพราะดอกมณฑาเป็นดอกไม้ประจำของนางกิรินีเทวี ซึ่งเป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสค่ะ นอกจากนี้หากผู้อยู่อาศัยในบ้าน เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยแล้ว ก็จะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้น จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ